โอ้โห เข้าไปข้างในแล้ว โอ้โหล้มถูกโอ้โหล้มถูก ดูที่ล้มถูก โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห ใช้ขาเซฟอะ โอ้ยผ้า
โอ้โห แม่นมากเลยดูสิ
จอกทุกเพงเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ย
ที่เดิมอะ
เฮ้ยคนยิงดีอะ
สูงขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้โห ทำไมอะ
ไม่เปลี่ยนแปลงด้วย สามเหลี่ยมบนครับชัดๆเลย
โอ้โห
กดดัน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 เขากดดันเขา
โอ้โห
สกอร์ตอนนี้เท่าไหร่อยู่
3-2
3-2 ยิงแค่ตีเสมอ
เอ้ย
เข้าเพื่อเสมอ
3 3 1 3 1 3
3-1 3-1
3-1 เหรอ
1
3-1 3-1
3-1 นะ
นี่ถ้ายิงเนี่ยเท่ากับเท่ากัน
ยิงเพื่อตีตื้น
ยิงเพื่อตีตื้น
ตีตื้นแล้วจำนวนคนยิงเท่ากัน
เอาเขายืนกลางแล้วเขาไม่กล้าแล้วเขาไม่กล้าเล่นแล้วแบบเดิม
พี่นุ้ยครับเกิดสมมติมันฉลับส่วนใดพี่ไม่โกรธกันนะ
อ้าวโหอย่างนั้นเลย
ผมกะยิงให้ฉลับแล้วเข้า
โอ้โห
ผมสั้นหลังเท้าแล้วพี่
เอาแล้ว
ผมว่าจริงนะ พร้อม
ไป
อุ้ยสวย
โอ้โห
สวยเลยขาตายขาตาย
หลอกเฮ้ยนี่หลอก
ขาตายเลย
ขาตาย
นี่หลอกหลอกโอ้โห
ผมหลอกด้วยตานะผมหลอกว่าจะยิงงี้ผมมองไปขวาแต่ผมยิงซ้ายเป็นไง
โอ้โห โอ้โห
ขาตายเลย
เรียบร้อย
สวดกี่โมง
ไม่ตายอย่างนั้นโอ
อ๋อคนละขา
โอ้หลอก้ 3-2
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ พี่ป๋องเมื่อกี้เขายิงมุมไหนนะเมื่อกี้เขายิงมุมไหนนะ
อะไรมึนๆขนาดนั้นเลยเหรอจำไม่ได้
พี่อาร์เขายิงมุมไหนนะลูกล่าสุดอ่ะ
จำไม่ได้พี่จำไม่ได้
ล่าสุดแกยิงมุมนี้ที่กู
มุมนี้นะ
พุ่งที่กูพุ่งสุดตัวเลยอ่ะเกือบจะปัดได้อ่ะ
โอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้ว เอามุมเดียวกันนะ
มุมไหนมุมนี้
พร้อม
ไอ้ผ้าเขาหลอกเราก็เชื่อ โอ้
เอาไปดู
จะด่ายังไงอ่ะ เราก็รู้อยู่แล้วก็ต้องยิงมุมนึง
เนี่ย
เอ๊ะมันจะไม่ได้ยิง8ลูกนั้นเนี่ย
โอ
มั้นโอ้คน
ยมันจะขาดแล้วเนี่ยสกอร์
ลูกที่แปด
เข้าเพื่อตีเสมอ
ไม่ตีเสมออะไรล่ะ
ถ้าไม่เข้าแพ้เลยอ่ะ
นี่ถ้าไม่เข้าเนี่ยเฮ้ยไม่เข้านี่แพ้เลยป่ะเนี่ย
แพ้เลย
ยังมั้งยังนับดีๆก่อน
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่ 4-2
ต้องดูลูกนี้
ถูกไหม
ไอ้ผ้าลูกสำคัญนะ
เชิญยืนครับผม
เอาลูกนี้ก่อนเอาลูกนี้ก่อนนี่แกจะชนะแล้วเนี่ย
โอ้ถ้ายิงไม่เข้านะโอกาสแพ้
ใช่
ไม่แล้วป๋องจะต้องโอ้โห
99%
ไม่แล้วผมไปคู่กับเขาอ่ะ
บ่นไป บ่นไปอีกเป็นปีอ่ะถ้ายิงไม่เข้าอ่ะ
ถูกพี่รู้ว่าผมแบบ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห อะไรอ่ะ ติดยิงห่างมากอ่ะผิดเยอะมากอ่ะโอ้โห ดู ป๋องยังไงเนี่ย โอ้โหดูโอ้โห กลัวขนาดนั้นเลยเนี่ยกลัวมาก
โอ้คือรู้แล้วว่ากลัวพี่แอดคือกลัวแบบเหมือนคนกลัวเหมือนลูกนกตัวสั่นๆเลยอะตอนยิงเมื่อกี้นะ
โอ้ โห ยิงให้พ้นๆไปยิงให้พ้นๆไปอ่ะ
โอ้ยิงโอ้
กลัวแบบกลัวเหมือนเจอออร่า
ยิงให้
โอ้
ยิงให้พ้นๆไป มิน่าป๋องบอกว่าเป็นตัวสำรองโดนนั่งทับอีกทีนะเป็นตัวสำรองนี่ยังโดนนั่งทับอีกนะ
เป็นตัวสำรองโดนนั่งทับ
โดนนั่งทับอีกทีนะตัวสำรองมานั่งทับตัวอีกทีหนึ่ง
สองตัวนั่งทับอ่ะไม่ได้ตัวเดียวด้วยนะ
เอาได้โอ้โห
เซฟให้ได้เพื่อเสมอ
ยังไม่เสมอ
ไม่เสมอแล้ว
เพื่ออยู่ในเกมเพื่ออยู่ในเกม
เข้าชนะเลย
เข้าชนะเลย
แต่ทางนี้เข้าชนะเลยถูกไหมเข้า
ใช่
ผมเชื่อพี่ชายผมเซฟได้ผมเชื่อ
ชนะเลย เข้าชนะเลย
ป๋องต้องเซฟให้ได้นะ
ไม่ พี่นุ้แล้วผมต้องมาอยู่กับเขาแล้วผมก็
โอ้โห
แล้วคราวนี้เกียรติยศของผมที่สร้างผมมา
สร้างมา
แล้วผมต้องมาเสียตรงนี้คือผมแพ้พี่สองคนไม่เป็นไรผมเข้าใจว่านี่คือรุ่นใหญ่แต่การที่ผมมาอยู่กับไอ้นี่แล้วผมแพ้
โอ้ แต่ น้อง ไอ้นี่เลยเรียกไอ้นี่โอ้โหโอ้โห
พี่แล้วคราวนี้คนก็จะพูดไปเรื่อยว่าเฮ้ย
โอ้
ดูหน้าแล้วดูหน้า
แพ้พี่นุ้แพ้พี่แอดนี่หรอป่ะ
โห เล่นกับชาวๆก็สู้ไม่ได้มั้ง
ไอ้เชาก็ดีกว่ามั้ง
เซฟก่อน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 
คือถ้าป๋องไม่อยากให้พลาดต้องเหนื่อยนะ ลูกนี้เข้าก็ชนะพลาดไม่ต้องละไม่ต้องละ
เซฟ เซฟเซฟก่อนเซฟก่อน
พลาด
ผมมืออาชีพ
เซฟก่อน
ไม่ต้องละ
พี่ผมมืออาชีพ
เซฟก่อนเซฟก่อน
มืออาชีพยังไงต้องเอาใช่ไหม พร้อมไป โอ้โห
สวยสุดยอด
โอ้โห
สุดยอด สุดยอดครับ
โอ้โหไอ้ถ้าจะแข่งต่อไม่ได้อะสิ
สุดยอดฮะ โอ้ยสุดยอดเลย
จะแข่งต่อไม่ได้อะสิจะแข่งต่อไม่ได้สิ
โอ้ยเหมือน ในทีวีเลยอะ เหมือนในทีวีเลยกระโดดพุ่งอะ
โอ้โหจะแข่งต่อไม่ได้ดิเมื่อกี้ลงไปโอ้โห
เฮ้ยได้อะ ได้อะเหมือนในทีวีเลยอะ
โอ้โหเหลือหนึ่ง
เฮ้ยพี่สุดยอดซื้อใจผมมากเลยลูกนี้สุดยอด
โอ้
ดูดิหน้าเนื้อไปหมดอะ
มาเอางี้ผมขอเล่นคนเดียวดีกว่า
เป็นไง
ผมเล่นคนเดียวยิงเองรับเอง
พอเซฟได้ได้คนเดียว
ดีกว่าเอาละ ไปนู่นไป
ตัวประกอบไปเป็นตัวประกอบ
ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างผมทำอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลย
ผู้ชมจะทราบไหมว่าเราดึงเนี่ย
เอานั่นน่ะสิ
ไม่พี่รู้ลูกนี้ประทานโทษพี่รู้ยิงดีมากนะ และลูกแรงนะ ผมเนี่ยจะใช้ว่าผมใช้กำลังทั้งหมดที่มีเซฟนะ
นี่คือลิงลมนี่คือลิงลม
โอ้นี่ลิงลม
นี่คือลิงลมกระโดด
ใช่
ลืม
ตะปบแบบลิงลม
แต่ว่าต่อไปที่อยู่ที่คนนี้แล้วนะ
อ้าว
โอ้ย
นี่คือลิงลมพี่ผม
โอ้โห
โอ้โหยิงอย่างเนียนเลย
โอ้ยตายแล้วผมถือว่าพี่นุ้กับผมนี่ถือว่าชั้นบอลนี่โอ้แบบ
ใช่ เซฟได้สองครั้ง
แม้ถือว่าใช่เราเซนบอลใกล้กัน
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนไอ้เหี้ย
ร่องรอยของการต่อสู้ร่องรอยการต่อสู้
ลองเหรออ๋อ โอ้โห
เนี่ยนักรบต้องมีบาดแผล
ยิงเพื่อเป็นแชมป์ที่เซฟ
เซฟเป็นแชมป์
คารวะพี่นุ้พี่แอดนี่ถือว่าเก่ง
ใครยิง
เคยเห็นว่ายิงเพื่อเป็นแชมป์ใช่ไหมแต่วันนี้พี่นุเซฟเพื่อเป็นแชมป์
ครับ โอเค
เซฟเพื่อเป็นแชมป์ เคยปกติจะยิงเพื่อเป็นแชมป์
ผมว่าให้ป๋องเข้าผมว่าให้ป๋องเข้าอยู่
เข้าไหม
ผมว่าให้ป๋องเข้าอยู่
ผมเข้าก่อนเพื่อที่จะให้การตัดสินนี้
ยืดเยอะไป
ไปที่คู่พี่
ให้การแข่งขันยืดเยอะไป
ผมว่าได้อยู่พี่ป๋อง
เพราะว่านี่ผมถือว่าผมชดใช้ที่พี่เลี้ยงเกาเหลาเนื้อผม
เอา
บางบัว
บางบัว
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ
ผมถือว่าชดใช้แล้วนะ
อะไรอ่ะ
ผมถือว่าชดใช้แล้วนะ
เดี๋ยวก่อนอะไรก่อนเตะมีเลี้ยงเกาเหลาคืออะไร
ไปเจอกัน
อะไรอ่ะ
ผมไปเจอกันโดยบังเอิญที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบางบัว
ที่ร้าน ลูกชิ้นน้ำใสบางบัว
เอาแล้วความจริงมาแล้วไง
ไม่ใช่ดิทำไม
นัดมุมไงนัดมุมไงลูกแรกเดี๋ยวพี่ยิงซ้ายนะพี่ไปนี่ไง
ผมยอมรับ
เอาแล้ว
ไม่ใช่
ผมยอมรับบุญคุณต้องทดแทน
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ไหม
ผมพร้อมแล้วนะฮะ
เอาผมไม่รู้ไงผมเล่นสดไงผมก็เลยยิงไม่ได้ไง
อ๋อ
บุญคุณต้องทดแทนหมดแล้วทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
โอเคตอนนี้เอาจริงแล้ว
เอาอีกแล้วยืนเป๋อีกแล้วยืนผิดข้างอีกแล้ว
<laughs> ยืนผิดข้างแล้ว
ล่อซื้ออีกแล้ว
คุณเสร็จผมครับนี่
พร้อมครับ เข้าก่อน
เฮ้ยไอ้แชมป์ โอ้โห นี่ดูนี่
แล้วไม่ได้ยิงเลยอะผมอะไม่ได้ยิงเลยอะ
เซฟนะโอ้โห
ไม่คุณกล้าเสียบคานเลยนะ
เสียบลูกนี้เสียบเลยนะ
เสียบคานบนนะ
โอ้โหดูภาพช้าดิภาพช้าดิโอ้โห
แม่ ดูการวางเท้าซ้ายก็รู้ว่าจะมาทางไหน
โอ้อ่าน
นี่เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยบาสของอังกฤษ
คารวะ
อ่านเมื่อคืนนี้เอง
โอ้สุดยอด
วางปุ๊บ วางปุ๊บ
โอ้ยเราเป็นใคร
อ๋อยืนผิดที่
พี่
โอ้ยโอ้ยมงคล
โอ้เปล่า
จะเจริญจะเจริญ
มงคลแห่งชีวิต
จะเจริญจะเจริญ
จะเจริญ
มงคลแห่งชีวิต
จะเจริญ
ดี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 
เฮ้ย โอ้ยมงคลแห่งชีวิตเฮ้ย โอ้โห สุดยอด ชนะหรือยัง
ชนะแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ้าว
เรียบร้อยแล้ว
จบแล้วเหรอ
สิ่งที่น้องป๋องน้องพลาไม่ทราบก็คือว่าสมัยเด็กๆนั้นพี่เป็นผู้รักษาประตูมาก่อนเล่นศูนย์เยาวชนบางเขนบอลเดิมพันนะยิงเข้ายากมาก แอดถ้าถามจริงๆเลยว่าถ้าเล่นเต็มฝีมือเนี่ยคะแนนเต็ม10วันนี้เตะเท่าไหร่
เราปล่อยฝีมือไป 7.5 7.5
ถึงเหรอ แต่พี่เนี่ยแค่4เท่านั้นเองนะ
ข้าน้อยขอคารวะ
อือหือเป่าอีกแล้ว
โอ้ย
แล้วน้องป๋องวิจารณ์หน่อยว่าแพ้ขาดลอยแบบนี้มันเกิดจากอะไร ตอนแรกออกสตาร์ทก็บอกว่าจะชนะแบบแหมมันหมูในอวย
เออ
ผมใช้คำว่าตอนแรกเหมือนจะประมาท
อืม
เพราะว่าดูจากพี่นุ้ยดูเฮ้ยผมว่าจะเก่งจริงหรือเปล่าแต่พอได้ประจักษ์กับตาเลยเนี่ยต้องยอมรับว่าคารวะนี่คือสองคนที่ถือว่าเป็นเสาหลักของวงการกีฬาตัวจริง
อืม อืมอืม
เก่งมากๆแล้วผมรู้ว่าพี่ทั้งสองคนยังไม่ได้ปล่อย 100% ด้วยซ้ำไป
พี่เถียงไม่ขึ้นเลยนะ
อือหือ
จริงพี่
แล้วครั้งหน้าจะจัดทีม3คนป๋องมาอยู่ทีมนี้ด้วยเลย
ผมขออยู่ทางนี้ดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกแล้วว่าบางคนผมว่าเขาไม่เหมาะที่อยู่กับพี่หรอก
โอ้ยปิงปองเขาก็แพ้
ถูกต้อง
ฟุตบอลก็ทำให้เพื่อนแพ้
ก็แพ้อีกแล้ว
โทษนะฮะ ตัวตัวกันไหม
อ้าว
ได้รู้ว่าใครตัวถ่วง
อ้าว
ตัวตัวกันไหม
เดี๋ยวมีขี่ม้าส่งเมืองนี่คนแพ้
อ้าว อ้าว
ผมอะไรก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวคือคนแพ้ต้องขี่ม้าส่งเมืองพี่ๆสองคน ใครแพ้ส่งสองเลยไหม
ผมไม่มีปัญหา
จับมือ
โอ้โห
ซ้ายได้ขวาได้
3 ลูก
จัดไป
2 ใน 3อ่ะเหรอ
2 ใน 3
มีสักขีพยาน
ขอได้ไหมฮะ
โอ้โห
ต่อหน้าท่านทั้งสองท่าน
เอาเลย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 ดูหมูกัดกัน
เฮ้ยโอ้โห
เราสองคนนั่งบนภู
โอ้โห
ดูหมูกัดกัน
โอ้โห
ตั้งโต๊ะแล้วเราตั้งโต๊ะแล้ว
ตลาดบนตลาดล่างโอ้โห
แต่สรุปนะว่าตกลงเมื่อกี้ชนะเท่าไหร่ครับ
4-2
4-2
ยิงไม่ครบคนด้วย
ซึ่งความเป็นจริงพี่นุบอกว่ากระซิบเมื่อกี้บอกว่าแอดอย่าไปให้เข้าทุกลูกถ้ามีเฉียดบ้าง
ครับ
อาจจะมีล้างตา
คือให้ผู้ชมได้ลุ้นได้สนุกก็เลยยิงให้ป๋องปัดบ้างอะไรบ้าง
โอ้โห
แต่ผมยังปัดได้ถูกไหมครับแล้วผม2ประตูนี้ได้มาจากของผมนี่2ประตูได้มาจากผมคนเดียวเลยเนาะ
โอ
แล้วเพื่อนร่วมทีม
้
ไม่เห็นไม่มีคะแนน
มีไหม
ก็วัดตอนนี้ไงนี่ไงเล่า
ไม่มี อ๋อ
ไม่ต้องมีก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องมีก็ได้
ใครแพ้ได้ส่งเมือง
ไม่ต้องมีก็ได้
ใครแพ้ได้ส่งเมืองไง
ใค รแพ้ได้ส่งเมืองสองคนเลย
ครับผม
ได้
โอเคเชิญ
อุ้มสองคนเลยนะ
ซ้ายขวา
สามเลยสามเลย
จับ
เอาละเรานั่งบนภูดูหมูกัดกัน
มา
ว่าก็ลูกต่อลูกก็ไม่เอากลัว
2 ใน 3ไง
เฮ้ย
วางเท้าซ้ายลึกไป
อุ้ย อ
พี่ว่านะ ซ้ายลึก
อกไปนิดเดียว นิดเดียวจะออกนอกสนามอยู่แล้วเมื่อกี้
ใช่เฮ้ยโอ้โหวางเท้าผิดเลยอ่ะ
วางเท้าซ้ายลึกไปนิดนึง
รบกวนหน่อยครับขอบพระคุณครับ
วางสื่อหรือเปล่า
มา ตัวถ่วงของทีมขอยิงหน่อย
ซ้ายไปเลยแน่จริงซ้ายไปเลย ยิงไม่เท้าซ้ายอ่ะ
พร้อม
พร้อม
โอ้โห
อะไรนะฮะเฮ้ยเขาพุ่งถูกนะเขาพุ่งถูกนะ
ผมเดาใจถูกทุกลูกเลยนะ
เขาพุ่งถูกนะ
เล่นแรงมากเลยอ่ะ
เขาพุ่งถูกนะ
นี่คือเดาจริงเอาจังกันนั้นเลยเหรอ
โอ้เรามันสมองเนี่ย
กูตายแล้วเฮ้ย
เขายิงกันเบา
ไม่นี่ยิงปกติยิงเหมือนตะกี้เลย
นี่เราพี่น้องกันเล่นๆขำๆเองนะ
ๆโอ้โห โอ้โหเลิก
ยิงเหมือนทุกอย่างเลย
ทำไมเราจริงเอาจังขนาดนี้
ไม่ผมยิงธรรมดา
แต่ว่า
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
เล่นเบาไม่ไหวไม่ไหว
แต่น้องป๋อง
ไม่ไหวแล้ว
พุ่งถูกทางทุกลูก
ทุกลูกพี่นุแต่เขาจริงจังไว้พี่เนี่ยเราเล่นกันเองอ่ะแมน
โอ้หมดนี่ยกเลิกการแข่งขัน
โอ้ยผมปัด
ยกเลิกยกเลิกไหมยกเลิกไหม
จ้าผมแต่ผมไม่ไหวพี่
ยกเลิกยกเลิก
ผมเจ็บจริงพี่
ยกเลิกยกเลิก
โอ้ยไม่ทำไมเราเล่นแรงจังเลยอ่ะ
โอ้โห เขายิงได้สมองกันทั้งนั้นเลยยิง
เดี๋ยว อะไรอ่ะยิงปกติเลย
ยังใช้แรงใช้แรงไม่
ใช้แรงไป
ไม่ได้แรงเลยยิงเหมือนตะกี้เลย
โอ้โหเมื่อกี้แบบกะฆ่าผมไม่ตายเลยนะ
เอาเออ
ดูมือผมแบบ
ยิงเหมือนเมื่อกี้เลย
โอ้นี่ดู
มือผมห้อยเลยอ่ะ
เอาลูกสองแล้ว 1-0แล้วลูกสอง
ไปถูกทาง ไม่
โอ้โหดูดิ
ไหวแล้วอะไม่ไหว
ยิงไม่ไหวไม่
โอ้โห
แล้วอะ
ไหวไม่ไหว
ดูผมแบบ
โอ
ไม่ไหวเลย้
ย
ไม่ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรขี่ม้าก่อนตามกฎไงขี่ม้า
ไม่ไหว ไม่ได้
มันยังไม่จบนี่
ก่อน
มันยังไม่จบนี่
ยังไม่จบไงขี่ม้าก่อนไง
เฮ้ยมึงกลับรักษาตัวก่อนไหมอะ
เออ
อะไรแรงเลยขนาดนั้นยิงเบาๆเลยเมื่อกี้
แข่งยัง
ถามพี่นุ้ยพี่แอดดีๆเมื่อกี้
คุณภาพเดียวกันเลยยิงเหมือนกันเลย
เขายิงด้วยเล่นทางใช้
เส้น
เขาเล่น
สมอง
ทาง
ทางเมื่อกี้พี่ก็ยิงเล่นทาง
กลืนนะกลืนนะทำเป็นไหมกลืน
โอ้โหนี่ใช้
ซึ่งเราไม่มีไงนึก
ยิงพอยิง ยิงแรงก็ผิดอีก
ไม่เมื่อกี้ยิงกะเอาแบบเอาตายนะเอาตายนะไม่รู้เมื่อ
เอาอะไรนะ
เอากะถึงแก่กรรม
กี้แบบ ถึงจะกรรมจริงๆโอ้แต่ผมยังเก่งนะผมยังแบบ
เอา
โอ
ว่าเดาถูก
ไปถูกไป้ถูกไปถูก
พุ่ง
ลงเลยนะ
ผมยังเดาถูกพุ่งถูกทาง
เซน บอลในชั้นหนึ่งเลย
แต่ว่าผมแค่อายุหรือว่าเรี่ยวแรงอาจจะไม่มี
แล้วยังไงนี่คืออะไรจบเลยตรงนี้เลย
ก็ขี่ม้าทรงเมือง ของคู่ใครคู่มัน
สรุปโดนอยู่ดี
โดนดิ
ก็เอา
ก็เราเล่น
เบาๆกันหน่อยก็เอาแอดไปเอาแอดไป
เอาไปเอาเบาๆ ขี่ช้างขี่ช้าง ขี่ช้าง
มา มา โอ้ยเดี๋ยว พี่ดูครับพี่ดูช่วยทำตัวให้เบาๆหน่อยครับพี่ผมเคยเจอครับพี่พี่ดูขึ้นมาครับ พี่ดู อ๋อพี่ดูเดี๋ยว
มาแก่มาแก่
เดี๋ยว
ฟังพี่นะ
อ่ะ
มึงสลับกันดีวะสลับกับพี่ดีวะ
เอาจริงเหรอ
ทำไมเมื่อกี้หนูเขา
อ่ะลอง
ทำไมเขาเมื่อกี้
มา
อ่ะลอง
บอกว่า
กูไป
พี่ใช้วิชาตัวเบาเดี๋ยวใช้วิชาตัวเบา
โอ้ ยเออหลอก
เดี๋ยวแค่พิง
พร้อม
เดี๋ยว พ่อ คุยกับพี่น้องคู่นี้สิ
อันเนี้ย
เขาเคยได้ขี่ม้าส่งเมืองไหม
หนักกว่านี้หนักเท่าไหร่ฮะตรงนี้หนักเท่าไหร่ฮะ
74
อันนั้นเท่าไหร่ฮะ
88 14 กิโล
ป้าคุยกับพี่น้องเขานะเขาเคยเล่นขี่ม้าส่งเมืองไหมคุยกับเขาก่อน เขาไม่ใช่ทิ้งน้ำหนักมาที่เรา เขาให้เขาทำตัวเบาๆเราจะได้แบกเขาขึ้นมาได้คุยกับเขาก่อนไหมว่าขี่ม้าส่งเมืองเล่นยังไง
ขาไม่ไหวแล้วเนี่ยดังกรอบมีดังกรอบ
นี่เอาดีให้
ถามว่า
โอ้โห
ต่อไปถ้ามีโอกาสจะเอาเกมอะไร
โอ้ โอ้ โอ้
ปิงปอง
ที่คิดว่าชนะ
มาแพ้ไปแล้ว
ที่คิดว่าจะชนะ
ที่คิดว่าชนะ
สนุกเกอร์ไหม
โอ้โหนี่ลูกปาก
โอ้ย
เอาแล้วสนุกเกอร์รูปปากสนุกเกอร์รูปปาก
นี่ลูกปากเลยนะ นี่ลูกปากเลยนะ โอ้โห
สนุกเกอร์รูปปาก
สนุกเกอร์
มีคิวส่วนตัวอยู่3 อัน
โอ้
ผมมีโต๊ะอยู่ที่บ้าน
นี่โต๊ะปิงปอง
กิน ต้องกิน
โต๊ะกินข้าว
ฉีกไปทาง
มีโอกาสสนุกเกอร์มีโอกาส
เดี๋ยวไปที่นี่เลย
ไปซ้อมมาให้ดีไปซ้อมให้ดี
แล้วไปขับชั้นดีเลย high-end ที่หมูปัก
อย่าดีมากอย่าดีมาก
มันเป็นห้องส่วนตัว
สาวน้อยเกาช่อมีหญิงมานั่งด้วย
มีห้องส่วนตัว high-end
โอ้สุดยอด
high-end ใช่ไหม
ได้เลยได้เลย
สนุกเลย
ท่านผู้ชมติดตามนะครับหลังจากแพ้ปิงปองแพ้ฟุตบอลแล้วก็จะท้าสนุกเกอร์จะเป็นยังไง
จะแพ้อะไรอีก
จะแพ้อะไรอีก
ครับ
สนุกเกอร์ไม่น่าแพ้แล้วเพราะว่านี่โอ้โหนี่ไฟฟ้านี่ทั้งซอยมีใครกล้าสู้เขา
อย่าพลาดอย่าพลาด ปัญหาก็คือว่าป๋องจะเอาผ้าเปล่า
ผมมาพูดถ้าเลือกได้ผมก็ไม่อยากเอามันพี่
พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้เรา4คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ขา
บอกกันว่าขี่ม้าส่งเมืองถ้าเขาทำตัวเบาๆจะได้ขี่ได้
ดังกรอบขาดังกรอบ
โอ้โหทิ้งน้ำหนักมาเงี้ยใครจะยกขึ้น
ขาดังกรอบ 1
2
3
โอเค
5
6นี่มองละ2อ่ะ นี่ นี่ นี่
9 10
พอไหม พอไหม
นี่ไง
โยกโยกโยก
โยกโยกนิ่งๆมานิ่งๆมา
1เอาโทษครับผม
2
3 สวย
ดี ดี โอ้ เหลือตัว เผลอตัว
แล้วแต่นักยิง
เผลอตัว เผลอตัว
เผลอตัว
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ